ก็ ต้องพูดว่า แจกไอ เดี๋ยวไปตัดต่อเองนะเข้าใจไหม อันนี้แจก iPhone 5 ของเดือนตุลาของลูกค้าที่เปลี่ยนยาง4 เส้นนะครับ แล้วก็สักขีพยานก็ให้ลูกค้าที่มาเปลี่ยนยางกับเราเป็นคนจับนะครับวันนี้ พี่พร้อมนะพี่เอาโอเค พี่เลือกกันเลย
ได้เลยครับ
ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น ของคุณนี่นะครับพี่ จะได้รับ iPhone 5 1 เครื่อง นะครับ เดี๋ยวโทรไปหาลูกค้าเลยแป๊บหนึ่งพี่รบกวนดู โชคดีมากเลยนี่ดีกว่า
ไม่
แป๊บหนึ่ง
หลายคนแล้ว
โทรเลยนะครับ 086-299-7126
หน้าเลยนะครับ
ยังไม่มีคนรับ ฮัลโหลครับพี่ โทรจากร้านยางครับพี่ ฮัลโหลครับขอสายพี่ยินดีหน่อยครับ วางเอาใหม่เดี๋ยวโทรอีกเบอร์หนึ่งแล้วกันนะพี่ 087285 8124 08728581 ฮัลโหลครับพี่โทรจากร้านยางครับ ครับแสดงความยินดีด้วยพี่ได้รับ iPhone5 ครับพี่ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ โทรแจ้งให้เข้ามารับอีกทีหนึ่งเพราะว่าเครื่องยังไม่ไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อมาให้ครับพี่ ครับโอเคขอบคุณครับครับ เรียบร้อยพี่ขอบคุณมากครับ